ตรงนี้หลวงปู่ได้มาทำ มีญาติธรรมคือ โชคทำดี
ครับ
ตระกูลที่ทำเรือได้ยกที่ตรงนี้ถวายหลวงปู่หลวงปู่มีนามว่าหลวงปู่ขี้เถ้าผงธุลีดินนะครับหลวงปู่คูณตั้งให้จริงๆแล้วลักษณะที่เป็นอย่างนี้เพราะปู่โกนแล้วไม่สบายปู่โกนแล้วมันเกิดจากความเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อคูณเลยห้ามศึกยังคงศีลพระอยู่หลวงปู่ได้บวชได้เรียนมาเนาะมีโอกาสก็สิบเจ็ดพรรษาพอเหตุเกิดขึ้นหลวงปู่คูณต้องบอกว่าอย่าหนีความเป็นจริงเราจริงๆแล้วเราชอบเดินธุดงค์ปฏิบัติธรรม นะครับและตรงนี้ต้องบอกที่หนึ่งที่นี้ปู่เริ่มสร้างที่นี่จริงๆปีสองห้าสองห้าห้าเก้าธันวา ปู่เริ่มสร้างจริงปีหกสิบ จากวันนั้นจนวันนี้ก็ประมาณหกปี
หกปี
ครับหกปี เอ่อที่เห็นพระอยู่มุมนี้ตัวพื้นที่ตรงนี้ยี่สิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน
ครับ
นะครับนะครับแดนที่เราอยู่นี้เป็นแดนตะวันตะวันตะวันตกเฉียงใต้เป็นแดนของสมณะโคดมถ้าที่เห็นเป็นพระนี่เกิดจากแรงคน เอาแรงคนปู่สร้างพิมพ์มาพิมพ์แล้วก็เอาเทเทแรงคนอย่างพุทธิราชนี่ก็วันเดียวเทด้วยแรงคนหน้าตักสิบเมตรนะครับองค์ปฐมถ้าเราเราศึกษาของหลวงปู่หลวงพ่อจรัญหรือปู่สิงห์นภัทรสุงเนี่ยท่านจะบอกว่าเป็นองค์ปฐมสมเด็จองค์ปฐม
ครับ
นะครับแล้วแดนตรงนู้นปู่จะปู่ปู่ตามรอยท่านมาตลอดคือพ่อตากสินมหาราช
ครับ
ตรงนั้นจะเป็นแดนของพุทธอ่าแดนวีรบุตรวีรสตรี
ครับ
จะมีแม่จามแม่สุพรรณนะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับภูมิธรรม
ครับ
ถ้าใครศึกษาศาสตร์อินดูนะครับก็ถ้ายักษ์นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับภูมิภูมิภูมิพุทธศาสนานะครับจะเป็นเกี่ยวกับพระมหาจักรพรรดิหลวงปู่โตหลวงปู่ทวด
ครับ
บังเอิญนายน้อยมาวันนี้เขามีการโยกย้ายดวงดาวของราหู
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีญาติธรรมตอนเย็นๆเขาก็จะมาสวดมนต์นะครับบูชาพระราหูนะครับพระราหูเป็นใครพระราหูปางนี้ก็เป็นอสุบินพระราหูปรารถนาจะเป็นจะเป็นพุทธเจ้าองค์หนึ่งเหมือนกัน นะครับเป็นพระโพธิสัตว์ด้านหน้านี้จะเป็นพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะครับพุทธเจ้าห้าพระองค์ นะครับนะครับตอนนี้ปู่หลวงปู่จะพานายน้อยไป
ครับ
ตรงนี้นะครับตรงนี้เราเดินไปด้วยเราเราตรงตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ปู่พอเราเดินเข้ามาเนี่ยจะผ่านซุ้มประตูพระนอนพระนอนตาหวานที่ปู่ไปอยู่พม่ามา
ครับ ครับ
นะครับและตรงนี้เป็นพระศรีวลีกำลังสิบ
ครับ
ที่พระศรีวลีจะเข้ามาไปทางทิศตะวันตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเข้ามาสักการะนะครับอันนี้เป็นมโนทิฏฐินะครับความจินตนาการปู่มาสักการะพระพุทธชินราชนะครับกำลังสิบ
ครับ ครับ
นะครับเราผ่านเข้ามาก็ตรงนี้ก็จะเป็นพระมหามหาจักรพรรดินะครับที่เทด้วยแรงคน นะครับตรงนู้นจะเป็นแดนของ อ่าพวกพราหมณ์อินดูจะเป็นพ่อศิวะ
ครับ
นะครับจะเป็นเสาร์อาทิตย์คนพราหมณ์อินดูก็จะมานะครับปู่ก็ปรุงแต่งกำลังจะปรุงแต่งเรื่อยๆนะครับ
ครับ
พอเราผ่านซุ้มประตูมาเนี่ยครับหลวงปู่สร้างเป็นซุ้มประตูของพระพรหม
ครับ
จะข้างซ้ายๆกับพระชัยวรมันเอามานะครับ
ครับ
ให้เป็นพระพรหมให้คุณให้เรารอดพระพรหมมาเพราะพระพรหมจะดูแลพุทธศาสนา
ครับ
ซุ้มยักษ์พวกนี้ก็จะมามีคนมาขอพร
อืม
นะครับขอพรส่วนข้างในนี้ไม้ตะเคียนเนี่ยมีญาติธรรมเอามาถวายนะครับในไร่ในนาสวนเขาเพื่อมาปกตกแต่ง
ครับผม ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพระมหาจักรพรรดิพระวิสุทธิเทพซุ้มแรกนะครับเข้ามาขอพร นะครับและตรงนี้เราเดินเข้ามาเนี่ยปู่ก็ หลวงปู่จะศรัทธาในวีรกษัตริย์วีรสตรีเราจะเจอองค์ดำนี่คือเอกาทศรส
ครับผม ครับผม
นะครับเวลาใครเป็นลูกเป็นหลานเป็นทหารเข้ามายังไม่ได้ปรุงแต่งพื้นที่มันสวย นะครับอันนี้เป็นเอกาทศรส กับทหารคู่บารมี
ครับ
บางคนก็จะมานะครับแต่ปู่ก็ปรุงแต่งในระยะเวลา นะครับ อันนี้นะครับเรายังฝนตกเรายังแฉะอยู่
ครับ
นะครับก็จะมีพระพุทธรูปและอันนี้จะเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น ปางหนึ่งของ พ่อใหญ่ครับเราจะเรียกพ่อใหญ่เนาะเป็นพ่อตากสินมหาราชตอนที่พ่อหมวดเป็นพระ
ครับ ครับผม
นะครับเป็นพระ และนี่ก็เป็นสตรีที่เราจะลืมไม่ได้นะครับแม่บุญเหลือเป็นลูกหลานของ
ครับ
แม่ แม่ย่าโมนะครับตรงนี้จะมีแม่จาม นะครับแล้วปางนี้เป็นปางพ่อพ่อตากออกศึกนะครับ
ครับผม
ที่ออกจากอยุธยาก็เอามานะครับนี่พ่อตากที่ญาติธรรมมาช่วยกันเทในวิหารนี้เป็นหมวกมาลาปู่กำลังปรุงแต่งยังไม่เสร็จ
เป็นหมด ครับผม
จ้าครับหมวกมาลาเนี่ยครับตรงเนี้ยลูกหลานที่เกิดวันนี้เรามีแผ่นดินอยู่เนาะ
ครับผม
ฝากน้อยแผ่นดินอยู่เนี่ยเราจะลืมท่านไม่ได้เลย ปู่เลยสร้างกองทัพเพราะว่าเมื่อพ่อตากมาจากอยุธยาแล้วก็เข้ามาหัวเมืองระยองเพื่อจะรวมพลเข้าไปตีเข้าไปอะไรไปขอความไปขอไปรวมเป็นหนึ่งที่จันทบุรีอย่าใช้คำว่าตีดีกว่า
ครับ
เนาะเพราะพ่อตากไปตั้งรวมพลที่นั่นที่จันทบุรีถือว่าเป็นที่ราบสูงและประวัติเนาะเนี่ยปู่ก็ได้เรือพันเรือหางเรือเนี่ยเขาชาวบ้านเขาเขาติดกับแม่น้ำ
ครับ ครับ
เขาฝันเห็นแล้วเขาก็มาถวายปู่เลยมาเขียน ดวงดาวนะครับดวงดาวดวงเกิดของพ่อปู่ตากสิน
ครับ
เพราะว่าตรงไหนที่มีปู่ตากต้องมีต้นโพนี่คือวีรบุรุษและถึงครบรอบวันที่พ่อตากนะครับปู่ก็จะมาบวงสรวงตอนนี้ฝนมันตก
ครับ
ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ปรุงแต่งมาก นะครับเนี่ยตรงนี้ใครมาก็จะมาขอพรเรื่องเรื่องบริวารเรื่องสอบทหารเรื่องสอบอะไรแล้วแต่นะครับ
ครับ
เพราะทหารพวกนี้ปู่ทำพิมพ์ขึ้นมานะครับมาเทเทเอา
ครับ
นะครับเทเอา ครับเดี๋ยวปู่จะพานายน้อยเข้าไปดูข้างในนะครับวันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องขอขอบคุณสายบุญ
ก็ <laughs> เป็นมาความมหัศจรรย์มาก ใครใครเข้ามาข้างในนี่มหัศจรรย์มาก
ใช่
ผมเห็นแล้วผมขนลุกเลย ผมตั้งทีแรกทีแรกไม่นึกว่าจะยิ่งใหญ่บ้าอลังการขนาดนี้
ครับ หกปีครับหกปีหกปีมีโอกาส
<laughs> ครับผม โอ้ยเกิดจากความเพียรและความศรัทธาเนาะก็เลยสร้างสามารถสร้างได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
นะครับ ใช่ครับ อ่า ครับ ครับและและตรงนั้นก็จะเป็น เป็นพระนเรศวร
ครับ
นะครับนี่องค์พ่อใหญ่เองพ่อใหญ่ที่หลังน้ำนะครับที่ชี้ออกศึกอันนี้จะเป็นรูปหล่อเหรียญของพระนเรศวร
ครับ
เดี๋ยวเราเดินไปผ่านด้านเป็น นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับเวลาบางคนก็มานั่งกรรมฐานมาขอพรขอพรนะครับขอพรพ่อใหญ่
ครับ โอ้ ครับเรามานั่งกรรมฐานที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับบางคนก็จะมานั่งกรรมฐานส่วนอันนี้ที่ปู่จะพามาคือมันแปลกอย่างหนึ่งตรงเนี้ย เสียงจะก้องเขาเรียกพระผุด
ครับผม
ถ้าเคยไปภูเก็ตอ่ะพระผุดครับพระผุดนะครับก้องมาก
ครับ
แม่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเวลาสร้างก็ไม่เคยมี
อ๋อ ครับ
เนี่ยเสียงก้อง
ครับผม
ได้ครับใครเขาสวดมนต์เนี่ยมันจะเป็นเสียง นะโม
เออ
แปลกครับ
แปลกแปลก
เออองค์หลวงปู่ก็งงแต่ก็ก็งงมากเวลาพระอาจารย์มากันมาเวลาท่านมีเหมือนกับจิตใจไม่สงบอ่ะท่าน
ครับ
เย็นมากเลย
เออแปลก
เขาจะมาสวดอิติปิโสร้อยแปดจบ
เออ
เนี่ยครับเป็นเป็นคารวะเป็นเจ้าหน้าที่มาช่วยกันเท
ครับผม ครับผม
นะครับอบตสูงเนิน
เออ
เด่นถึงกันนะครับ
เย็นด้วยนะ
เย็นครับ
ไม่ร้อนไม่ต้องติดแอร์เลย <laughs> เออครับ
อ่าลองดูครับ
ครับ
จริงๆเขามานั่งนะครับข้างหลังนี้ต้องบอกก่อนนี่ของครูบาอาจารย์
ครับผม
ที่เขา เอาหนังวัวมาทำ
ครับ
บางคนมาขอพรแล้วก็บางคนทิ้งทิ้งตัวเล็กตัวน้อยปู่ก็มาแปะไว้
ครับ
บางทีใครขายของไม่ดีหรือใครที่ ใจไม่สงบสุขเขาก็จะมานั่งขอพรกลับไปเขามีโชคมีลาภดู
ครับ ครับผม
นะพ่อใหญ่บรมครูนะครับน้ำมันพื้น
โอ้ เป็น Amazing ของเมืองไทยอีกจุดหนึ่งเลยนะนี่ <laughs> เออ
นะครับ ก็มาขอ
ถ้าใครไม่มาบางทีคนข้างนอกไม่ไม่รู้นะพระอาจารย์เนาะเออไม่รู้เลยว่ามีสิ่งแบบมหัศจรรย์ยังอยู่อยู่ในตัวเมืองระยองเราเออ
นะครับเนี่ยครับก็เดี๋ยวปู่จะพาไปตรงนี้
ครับผม
ไปดูต้นชาติอินดู นะครับดูอินดู ก็นะครับจะมีมา มามาแต่มุมไหนก็จะมีแต่ตะเคียน
ครับ
เพราะเขามาถวาย
เออตะเคียนเยอะมากเลย
นะครับ ครับมาถวายเขาก็มาขอบางคนเดินไปเดินมาก็จะได้โชคได้ลาภ
ครับผม
นะครับ หลวงปู่จะมาตรงตรงนี้นะครับจะเป็นที่ปู่พึ่งบวงสรวงไปเป็นพระแม่ธรณี
โอ้ยสวยมาก
เวลาใครเวลาใครที่จะเอ่อ เปลี่ยนมือเรื่องที่ขายที่เขาจะมาขอตรงนี้
ครับผม
นะครับตรงนี้สำคัญมากเวลาใครที่เอ่ออยากจะ ให้สำเร็จในเรื่องที่เขาก็จะมาจุดธูปมีสังมีอะไรนี่แม่ธรณีที่ปู่เทไป
ครับ ครับผม
นะครับมุมเนี้ยเป็นมุมสำคัญ
เออ
หินนี่ต้องต้องต้องบอกนะครับหินอันเนี้ยหินอันเนี้ยเป็นหินที่ ที่แปลกมากเวลาใครมาขอพรทำอะไรนะครับสำเร็จหมดแล้วเขาจะมาขอ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเจ้าของที่ที่ที่ของเขาอยู่ที่เพชรบุรี
ครับ
เขาขึ้นกลางบ้าน เห็นเป็นรูป นะครับรูปรูปอะไรไอ้ปู่ก็ไม่ไม่ต้องอันนั้นเพราะเขาก็เอามาถวาย
ครับ
นะครับเขาก็มาขอพร แต่เขาขอพรก็สำเร็จ นะครับเดี๋ยวปู่พาไปดูหาเทพ นะครับที่นี่จะเป็นนาคเยอะ นะครับตรงนี้จะเป็นอาคารตัวใหม่ปู่จะทำใหม่ตรงนี้จะรื้อเพื่อเปิดให้เห็นรถดีกว่า
ครับ อันนี้ที่ที่เราสร้างนี่ถึงยี่สิบเอ็ดไอ้ไร่ยังครับยังไม่
ยี่สิบเอ็ดไร่ยี่สิบเอ็ดไร่เต็มนะครับครับนี่ยี่สิบเอ็ดไร่เต็มเหลือปรุงแต่ง
ยี่สิบเอ็ดไร่เต็มเลยอะ
จับตั้งไปเลย มันต้องรัดสองเส้นนะ เออ
นะครับอันนี้เกิดจากความเพียรญาติธรรม
ครับ
ก็ชาวอินดูจะมาสวดมนต์สายมูครับ
โอ้มีมีมีหลายเลยเนาะทั้งพุทธทั้ง
ครับ ใช่
อิสลามทั้งโอ้ยมีมีทุกศาสนาเลยครับเออ
ใช่ อินดูอินดูอินดูไทย
เออ มีคริสต์ด้วยไหมครับนี่
คิดเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ที่นี่ โอ้โห <laughs> เป็นเกียรติมากเลย
นะครับ เวลา เวลาเขาเวลาเขาขอพรนะครับเขาจะมาขอพรแม่อุมาตอนขอพรเทพครับก็จะมีให้คนมาขอพรเรื่องความรักกฤษณะตีมูรติและแม่ย่านาคี
ครับ เออ ครับ ครับ
นะครับก็เขาก็จะมาขอพรนะครับ นะครับเนี่ยฮะ ของบางอย่างนะครับขอพรมานะครับช่วงนี้ฝนตก เขาจะมาขอพรแล้วจะมีนกยุง
อ๋อ
นะครับนะครับอ่าสี่หูห้าตาใครที่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภตรงนี้เลย
ครับพระอาจารย์
นี่นะครับ นี่ ตำนานแห่ง
โอ้ยตำนานเลยนะนี่
ตำนานสี่หูห้าตาใครไม่ไปใครไปเชียงรายไม่ได้
เออ ครับ
นะครับก็มาขอสี่หูห้าตาเขาจะเอาถ่านมาถวายกัน
ครับ
ครับเขาก็จะสำเร็จ
โอ้ท่านท่านท่านเป็นฐานใช่ไหมครับ
อ่าใช่อ่าท่านบอกว่ากินครับกินถ่านแล้วขี้เป็นทองคำเขาก็จะพวกเสี่ยงดวงก็จะมาขอบุญกัน
อ๋อ ครับ อ๋อเป็นตำนาน
นะครับตรงนี้นะครับพิฆเนศหนุมาน องค์ใหญ่ชาวอินดู
โอ้ยมุมมุมนี้ได้สวยมากเลยครับอาจารย์
นะ นะครับชาวอินดู นะครับแล้วก็มีพระนารายณ์ข้างในนี้ หินนี่มาจากอินเดียนะครับ
ครับ
เดี๋ยวปู่พากัน
โอ้ยวาสนาขนาดทำให้สามารถกินมาจากอินเดียได้พระอาจารย์
นะอันนี้นะครับเพราะว่ามีญาติธรรมมาขอพร แล้วก็เอามาถวาย
โอ้ เกิดความเกิดความศรัทธาเนาะ
ครับเกิดความศรัทธามาถวาย
ขนาดผมผมมาเนี่ยผมยังศรัทธาเลยพระอาจารย์
นะครับ
ครับ
ก็ใครมีโอกาสมาเที่ยวระยอง
เออ
นะครับใครมีโอกาสที่มาเที่ยวระยองเนี่ยครับหินนะครับ อันนี้มาจากอินเดีย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นพิฆเนศขอโชคลาภ
โอ้เจ้าแม่สัตสัตเอ่อ
ใช่ครับนี่ก็หินจากอินเดีย
รัสวดีเป็นแม่
ใช่ครับ
ของพระพิพระพรหมพระศิวะพระอันนี้ทั้งหมดเลย
ครับนะครับใช่ตรงนี้เป็นอาคารของปู่พิฆเนศเลยครับ
ครับผม
นี่แม่กาลีบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวนะครับอันนี้เกิดจากดินเผาเนี่ย
ครับ
ครูบาอาจารย์ทำมาถวายนะครับอันนี้ปางสำเร็จ
ครับ
นะครับเวลาเขามาสวด ส่วนมากอาคารนี้จะจะเย็นเขาจะมานั่งสวดกัน
เย็นเนาะ
ครับเวลาเวลาเขามานั่งขอพรใครที่ติดขัดเรื่องงานนะครับ
เย็นอยู่อาจารย์ ครับ
เขาจะมาขอตรงเนี้ยแล้วเขาก็บอกหลวงปู่ครับผมสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยปู่บอกไปขอตรงไหนมาลูกเขาบอกผมมาขอในห้องพิฆเนศ
ครับ เออ
เขากลับไปเขาก็เอาพออะไรสำเร็จเขาก็จะมาช่วยปู่สร้าง
ครับ
นะครับเนี่ยครับเป็นพระแม่ องค์เนี้ยครับองค์เนี้ยศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับพิฆเนศองค์นี้
ครับ
นะครับ ในเวลาเข้ามานะครับเราเรามีโอกาสเรามาไหว้ขอพร
อืมมีหนูด้วย
มีครับเพราะเพราะเวลาขอพรเขาจะกระซิบหูหนูแล้วปิดข้างหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับแล้วเขาก็จะมือจิ้มจิ้มหน้าอย่างนี้
อ๋อ
หากขอสำเร็จ
ครับ
นี่อย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ เพราะว่าของพวกนี้นะครับ ครับเดี๋ยวลองไป ขอไปเดินอ้อมไปทางนู้นได้ไหม
เออ
พาไปเที่ยวถ้ำเต่า
<laughs>
นะครับอันนี้เป็นถ้ำที่ปู่อยู่แล้วก็มีพระนารายณ์ใครเป็นลูกหลานพระนารายณ์จะมาขอตรงนี้
ครับผม
นะ เนี่ย นะครับพระนารายณ์มาขอพร
พระนาอ๋อพระนารายณ์
ครับขอพรพระนารายณ์เป็นลูกหลานพญานาคมาขอพร
ครับผม
ตรงนี้เป็นศิวลึงชาวฮินดูจะมารดน้ำทุกๆวันจันทร์วันเสาร์ นะครับข้างในก็จะเป็นที่หลวงปู่นั่งกรรมฐาน
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นวิหารพ่อศิวะใหม่ยังไม่เสร็จ นะครับและอันนี้ก็เป็นพ่อศิวะกลางน้ำ
อ๋อตอนนี้ทำ ครับ
นะครับ นะครับเราก็จะมาจัดการไหว้กันมาสมเด็จ
โอ้ภาพนี้สวยเลยพระอาจารย์
นะครับอันนี้
สวยมากเลยเดี๋ยวผม <laughs> ไว้ให้พระอาจารย์หนึ่ง
นะครับตรงนี้
อ๋อโอเค
นะครับนะและอันนี้เวลาชาวฮินดูมาก็จะมาจุดไฟเพราะต้องถวายไฟพ่อศิวะ
ครับ ครับผม
เพราะชาวฮินดูชอบเอาขี้เถ้าทาตัว
ครับผม
ครับตรงนี้เป็นบ่อบ่อโยนเสี่ยงทาย นะครับเหลือปรุงแต่งพื้น
ครับผม
นะครับเนี่ยฮะ
โอ้คงอีกไม่นานหรอกเพราะว่าจิตศรัทธาของญาติโยมน่าจะเยอะ
ชาวฮินดู ครับ ครับ ก็บางที อาจจะเป็นในช่วงที่ ญาติธรรมได้มาขอพรและสำเร็จ
ครับผม
อยากหลวงปู่อยากสร้างให้ให้ให้ศาสนาไม่มีแยกแยกแยะแต่ให้คนนะเวลาเวลามีใจเราไม่สบายปู่อยากทำให้เขามากราบมาไหว้
ครับ ครับผม อืม
ส่วนห้องนี้เป็นห้องพระธาตุ
ครับผม
ก็ยังไม่ได้ขยับมากมายนะครับหลวงปู่แต่ง ตอนนี้กำลังสร้างเทวดาสี่ทิศ
อ๋อ
นะครับ นะครับ ศาลาอันนั้นเป็นศาลากลางน้ำปู่พาครับอยู่
ครับ
เราเดินตอนนี้เดินผ่านไป นะครับตะเคียนนี้เกิดจากชาวบ้าน สำเร็จที่แล้วมาถวายพ่อปู่เอาไว้ทำศาลากลางเอาเป็นเสา
ครับผม
นะครับนี่ช่างเสริมกำลังปั้นราหูวิธีกรรมมัน ช่างเป็นหนึ่งในส่วนทำ
ครับ
ครับ อันนี้กำลังทำงานสาวๆคนใจดี
<laughs>
อันนี้อันนี้เป็นบ่อและปู่จะทำเป็น เจดีย์พุทธคยาข้างบน
โอ้ทำเหมือน
นะครับนี่เป็นบ่อ
เหมือนอินเดียเหมือนอินเดียเลย
ครับนะครับ นี่เป็นบ่อ
ครับ
และข้างบนนี้หลวงพ่อข้างในนะครับ จะเป็นหลวงพ่อรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
องค์ใหญ่นะ นะครับหลวงพ่อรางวัลที่หนึ่งเวลาเขามาขอพรนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เวลามาขอพรเขามาเติมน้ำมันชีวิตแล้วก็ได้มาขอพรหลวงพ่อใหญ่
ครับ
นะครับทำให้ วันนี้บางทีเรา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 ใจเราไม่ค่อยสงบเรามาไหว้อะไรมันก็สงบเดี๋ยวหลวงปู่จะพาไปไหว้
ครับ
พาไปดู ไปดูพ่อใหญ่ ในถ้ำเต่า นะครับเดี๋ยวเราไปดูในทาง ครับคุณครู ครับวันนี้เรามาเที่ยวกัน นะครับบางคนเดินมาได้รางวัลโชคก้อนใหญ่มาขอแม่ตะเคียน
ครับผม
แต่ตะเคียนพวกนี้ปู่จะทำเอามาทำเป็นเสาเสาอาคารโป่ง
เออ ครับ
ไม่ได้เอามาที่นี่รอรอทำอาคารโป่งและตรงไหนที่เว้าเราก็เอาปูนมามาปัก
ครับ ครับผม
นะครับ นะครับ อันนี้เราจะพาเขาบอกว่าคนเราเวลานั่งสนทนาธรรมสวดมนต์ตรงไหนมีพลังในภูมิธรรมจะมีพญานาคกับเต่าอยู่ในคาถาชินบัญชร
ครับ อ๋อ
หลวงปู่ก็ นะครับ เขาเปิดประตูป่ะน้องแม่ นะครับมีถ้ำเต่า
อ๋อเป็นเต่ารอดเต่า
ครับเข้าไปข้างใน
โอ้เย็นมาก
อ่าเข้ามาครับ
ครับผม
นี่เข้ามาครับอ่านะครับนะครับเดินถ่ายเลย
โอ้ โอ
เนี่ยถ้ำนะครับถ้ำเต่า
้ สุดยอดเลย
ข้างในนี้เวลาเขาจะมาขอพร
<laughs> ใจเย็นใจเย็นขึ้นมาก
ใจเย็นเลย
ครับ
อยู่ในห้องแอร์ก่อน
ครับผม
นะครับ ตรงนี้นะครับก็
<laughs>
เวลาจะได้ทำมาขอพรข้างหลังนี้จะเป็นดินมาจาก
ครับผม
อินเดียอันนี้เป็นพระหลวงพ่อปลดหนี้มาจากพม่า
ครับผม
นะครับ เป็นพระพญามุจลินอันนี้พระปางเปิดโลก
ครับ
นะครับบางญาติธรรมก็จะมาขอพรแล้วก็จะมานั่งสนทนาธรรมกับปู่
ครับ
นะครับในการปฏิบัติหรือการคุยเรื่องให้สบายใจ
ครับ
นะครับตรงนี้มาก็เขาก็จะมาขอพรเวลาเขาบอกว่าในในคนเราเวลาดวงติดขัดอะไรถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยให้พญานาคเพราะพญานาคคลายพิษถ้าตำนานมีก็ขอให้พญานาคคืองูเจ้าที่ทางเปิดทางให้เราอยู่ดีแล้วก็มาขอทรัพย์ปู่เวสสุวรรณและขอความสำเร็จพิฆเนศ
ครับ ครับผม
นะครับ นะครับนอกนั้นเป็นเกจิครูบาอาจารย์จะมี สมเด็จนพรัตน์นะครับจริงๆเป็นพม่ามหาเถรกันช่องที่ปุสถานแล้วก็ขัวแสงขัวแสงนี่วัดมณีชลขันธ์ที่เป็นอยู่ลพบุรีเป็นครูเป็นครูบาอาจารย์ขัวโตและนี่หลวงปู่คำธนุวัฒนาสวรรค์โขงเจียมอุบล
ครับ ครับ ครับ
และตามได้หลวงพ่อเกษมเขมโลจังหวัดลำปาง
ครับผม
แล้วก็มาด้วยหลวงปู่กบองค์นี้ปู่รักมากองค์ปู่กบวัดเขาเสกาลพบุรี
ครับ
แล้วหลวงปู่กบเป็นครูบาอาจารย์หลวงปู่โอภาสี
ครับผม
นะครับทางฝั่งนู้นก็จะเป็นเกจิอีกก็จะเป็นปู่เทพหลวงปู่ดอนหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงปู่มั่น
ครับผม ครับ
ครูบาศรีวิชัยหลวงปู่ใหญ่ปู่ก็เรียกปู่ใหญ่หมดหลวงพ่อหลวงปู่สิงห์ธรรมทักสูงก็ไล่มาไล่มาครับจนที่ครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่คูณครับ
ครับ เออ หลวงปู่คูณเนาะหลวงปู่คูณเออ
หลวงปู่คูณแล้วก็หลวงปู่สวง
เห็น เออ ครับผม
หลวงปู่สวงและหลวงปู่สุข
หลวงปู่สวงที่อยู่
ศรีเกตครับ
ศรีสะเกษใช่ไหมครับ
ครับเพราะหลวงปู่หลวงปู่ได้บวชจริงๆปู่บวชปีสี่สองปู่ได้หลวงปู่สวงตายปีสี่สาม
เออ
ครับได้ไปกราบท่านไอ้วัดต้องบอกครับวัดไทยเนี่ยเป็นวัดหมู่บ้าน
โอ้ ครับ
เมื่อท่านเสียแล้วก็ชาวบ้านกรรมการเนี่ยได้พิจารณาว่ามันอยู่ลึกไปเพราะที่ที่หลวงปู่สวงไปเป็นอยู่ที่คำว่าเขียงนาเนี่ยชาวบ้านสร้างกระต๊อบให้แกอยู่
ครับ อืม
เลยเอาศพแกมาไว้ที่วัด
เออ
วัดไทย
ครับ
นะครับเลยให้คนไปหากราบไหว้ท่านถูกทาง ตรงนี้ครับ
สรุปสรุปท่านท่านหลวงปู่สวงท่านเป็นคนที่ไหนครับ
คนจริงๆแล้วต้องตำราเนาะเขาไม่มีที่มาที่ไปจริงๆเขาบอกว่าท่านก็เป็นคนเขมร
ครับ เออใช่ใช่ ครับ
แล้วก็เดินทุกเดินปฏิบัติเรื่อยๆ
ครับผม
จนได้มีชาวบ้านนะครับที่เมตตาท่าน ศรัทธาในตัวท่านเลยสร้างกระต๊อบอยู่เขียงนายกที่ที่นาให้แก่
ครับ เออเพราะว่าภาพภาพที่แกออกมาส่วนมากจะเห็นอยู่เถียงนาเนาะแล้วท่านก็แต่งตัวแบบธรรมดาพระง่ายๆ
นะครับก็ ครับใช่ครับ ครับง่ายๆบางทีก็ใส่ชุดขาวอะไร
ครับผม
คือจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวครับก็หลักธรรมมันมันก็มีเพราะว่าจริงๆแล้วเวลา
ใช่ใช่
การปฏิบัติธรรมต้องจิตมาก่อน
ครับ
นะครับวันนี้ปู่ก็เอาจิตปู่สร้าง
ครับผม
นะครับจิตสร้างเพื่อให้ลูกหลานได้มีโอกาสได้มาขอพรหรือ
ครับผม
การที่ให้มันมีอันนี้อ่ะปู่พาเข้าไปอีกที่นึงสำคัญที่สุดนะครับมีโอกาสมานั่งเย็นๆนะครับเดี๋ยวพาไปที่มามาแล้วเผื่อเรามี
เออ ครับผม
อะไร ให้ให้ให้คลิปให้คลิปของท่านกดติดตามเยอะ
เออ <laughs>
นะครับ หลวงปู่ชอบสร้างครับอันนี้พี่ชนจะทำพิฆเนศ
ครับผม
ตามสไตล์ของตอนอินเดียใต้ เพราะปู่จะเน้นแต่พิฆเนศเรื่องโชคลาภครับ
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็เป็นปู่เวสสุวรรณเขาจะมาขอโชคลาภ
ครับผม
นะครับตาม เราตรงนี้ก่อน นะครับ
โอ้องค์นี้สวยเลย
ครับ
พญานาค
ครับมุมนี้จะเป็นมุมที่ปู่กำลังจะสร้างพญานาค
ครับผม
นะครับ ทีนี้มันจะเป็นอุโมงค์ลอดเข้าไป แต่จริงๆแล้ว ตรงนี้ครับเขาจะมาขอพรเรื่องการเงินการงานเพราะจริงแล้วปู่ภุชงค์เป็นบริวารพ่อศิวะ
ครับ
แต่แต่ก็มาเลยลูกไม่ต้องถอดเพราะเดี๋ยวเขาเข้าถุงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปู่ใหญ่
ครับผม
เขาจะมาขอพรกัน ตรงนี้นะครับขอพรกัน นะครับขอพรกัน นะครับขอพรกันตรงนี้เป็นปู่ภุชงค์เจ้าของบ้านเขาก็จะมาขอพรเรื่องโชคลาภเรื่องสุขภาพ
ครับ ครับ
คือ จิตคนเราเวลามันสับสนไม่รู้จะพึ่งอะไร
ครับ
ปู่ก็สร้างสิ่งหนึ่งให้คนมาขอพร
ครับผม
ถ้าบางทีความศรัทธาเกิดขึ้นบุญเรามีสัมพันธ์ต้องใช้คำบุญสัมพันธ์เนาะ
ครับ ครับ
สัมพันธ์กับสิ่งที่เราศรัทธาเนี่ยเขาก็อาจจะช่วยเราได้แต่ช่วยได้แน่ๆคือหนึ่งสบายใจ
ครับ จิตใจเนาะเออ
ค่ะสบายใจเราเอาความสบายใจ
ครับผม
นะครับนั่นก็ไปเทียบทันใจอะไรที่เราไปไหว้แล้วเราสบายใจเราทำนะครับ
อืม ครับผม
เพราะเราไม่รู้ว่าเราเคยทำบุญร่วมกันมาหรือเปล่า
ใช่
พวกนี้มันมองไม่เห็นแต่บุญเลยมาสร้างรูปธรรมมองเห็น
เออ ผมก็มาเรื่อยๆเอามาเจอวัดนี้ก็เลย <laughs> โอ้ยพอดีเจอพระอาจารย์ด้วยก็เลยเออเหมือนเหมือนทำบุญชาติที่แล้วครับผม
ครับ ครับ ร่วมกันมา ทำบุญร่วมกันมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเข้าไปกราบพ่อใหญ่ศาลา เพราะสถานีศาลานี้ทุกๆวันตอนเย็นก็จะสวดมนต์ตรงนี้
ครับผม
นะครับ
พระอาจารย์พิธี เขาเริ่มกี่โมงอะครับพระอาจารย์
พิธีเริ่มจริงๆประมาณหกโมงเย็นครับ
หกโมงเย็นใช่ไหมครับ
ครับหกโมงเย็นพิธีกรรม นะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นพระบาทที่จำลองขึ้นมาพระธาตุ
อืม ครับ
นะครับนี่คือเรียกศาลาคำแสงเอามาประยุกต์ใช้ ศาลานี้ก็สองเดือนครับ
ครับ
ปู่สร้างสองเดือน
อืม
นะครับ เนี่ยมาเสร็จต้องมาขอพรพ่อใหญ่
ครับผม
เนี่ยครับเนี่ยคือหลวงพ่อคำแสง เชิญขอพรเลยครับตรงนั้นนะครับข้างข้างในนี่เทด้วยแรงคนแล้วก็แต่งเป็นมหาจักรพรรดิ
ครับ
แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นพระที่ได้มาจากพม่า เนี่ยครับพระต่อ
อ๋อเป็น
องค์นี้ครับพระต่อเลย
ครับผม
ครับเขาก็จะมาขอพรส่วนองค์ที่อยู่ไกลใจกลางเนี่ยเป็นพระธาตุที่มาจากเขาสามร้อยยอด
ครับ อืม
เขาก็จะมาขอพรนะครับก็ ที่นี่เขามาขอพรทันใจตำราตัวนี้ได้เลยนะครับเวลาเขามาขอเนี่ยเนี่ยครับตำราท่อง
ครับ
นะครับเอาละครับ
อ๋อแค่
ปู่ส่งตรงนี้แล้วก็จะบินโดมเดี๋ยวไปกินน้ำตรงนี้ด้วยกันไปไปกินน้ำกันดู
ครับผม ครับผม ครับ
อันนี้อันนี้แม่ชีปูแม่แม่มา <laughs>